ครับ ก็เป็นช่วงที่เท่าไหร่ตอนนี้
ช่วงที่สอง
ช่วงสองนะฮะ
ทำไมมันนานนานนะ
มันนานมากเลยช่วงแรกนี่ยาวๆฮะ
อืม
ช่วงสองนี่สั้นๆนะฮะ มันสั้นๆหน่อยได้ไหมฮะ
ก้าวมันก็ต้องมีข่าวสารเยอะแยะรายการเราอาทิตย์หนึ่งเจอกันที
อ๋อบอลนอกบอลในนะฮะ บอลนอกก็ได้ บอลในก็เสีย มันเยอะแยะไปหมดเลยนะข่าวข่าว นี่ช่วงนี้เป็นช่วง Inside Thailand
Inside Thailand อย่าถามเร็วนะ
เหรอฮะเดี๋ยวนึกไม่ทันนะ
<laughs> นึก นึกไม่ทัน
ครับผม
Inside Thailand นะก็ไปว่ากันด้วยเรื่องของสุดทรมานครับ
อืม
หรือที่พี่เรียกว่าสุดทรมานเนี่ย
Lieming ก็เรียกอืม
เหรอ
เขาชอบมากเลยมุกนี้ก็เล่นแล้วหัวเราะชอบใจสุดทรมาน
นะเขาชอบ เหมือนเหมือนเหมือนที่ผมเล่นในลูกกอกเลย
<laughs> ลูกกว่าอีสาน ฮะ
นะก็ไทยก็ร่วงไปนะครับ
ครับ ฮะ
นะอย่างที่บอกแต่ว่าก็มีนักกีฬาของออสเตรเลียที่เด่นขึ้นมานะก็อย่างที่บอกไปช่วงแรกนะครับ
อ๋อ นะฮะ
ผลเนี่ยแพ้เยอรมันนะครับ
อืม ครับ
ไปนัดแรก
ครับแพ้เยอรมันไปเฉียดฉิวนะฮะ
นะแล้วก็แพ้
แล้วก็ไปแพ้จีน
ครับ แพ้จีนขาด
แพ้จีนนี่ขาดเลย
ศูนย์ต่อห้า
แพ้แบบทุกรูปแบบเลยนะฮะ
ศูนย์ต่อห้าคู่ นะครับ
อืม
ส่วนทางด้านสิงคโปร์
ครับ
สิงคโปร์นี่เขาจะจัดซีเกมใกล้เข้ามาแล้วนะครับ
อืมครับผม
ก็ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะชุมชนและเยาวชน
ฮะ อ่า
นี่คือตำแหน่งในบ้านเขานะ
โอ้
นะชื่ออะไรไหม
ชื่ออะไรฮะ
วอร์เรนยัง
นายวอร์เรนยัง
อืม
นะฮะ รัฐมนตรีเขากระทรวงอะไรนะ กระทรวง กระทรวงวัฒนธรรมชุมชนและเยาวชน
ครับผม
ไอ้นี่ตอนประชุมหลับป่ะฮะ
ไม่หลับครับ
<laughs> ไม่กล้า ตอนนี้รัฐมนตรีต่างๆทั่วโลกเนี่ย
Basic motif itself of the games
หลับไม่ได้
ประชุมห้าม หลับเลยครับ
uh, derives from this notion of
ครับ
กลัวมากนะฮะ
unity.
เอาไม้
So
กลัวโดนแบบ
จิ้มฟันทาง
definitely photography as another
เกาหลีเหนือ กลัวโดนแบบเกาหลีเหนือ
element that we thought about,
โอ้โห มันโหดมากเลย
why not
โหดร้าย จริงๆ
just get an
เรื่องแบบ
ทำไมถึงยิงพยอง
additional twist?
โอ้โห
And uh, in terms of the key themes of
อ่ะ
เออเขาก็มาพูด
ยิงด้วย
celebrating
เรื่อง
ปืนต่อสู้อากาศยานนะ
ไม่เกี่ยวเขาไม่ได้ลบกับใคร
extraordinary, about these three
ฮะ
เขาพูดถึงเรื่องบัตรในการ
facets of connecting individuals, communities, and
เข้าชมการแข่งขัน
ฮะ
the nations or the countries.
โดยเฉพาะบัตรนัดนัดอะไร อะไรเป็นเปิดสนามอะ
We wanted to bring in these three dance
อื
พิธีเปิด
มอ่
as the prime kind
พิธี
า
of
เปิด
ครับ
elements that you see.
เต็มหมดแล้วเกลี้ยง หมดแล้ว
So part of the reason, I think, uh, and also
ซีเกม ที่สิงคโปร์ นะฮะ
หาไม่ได้แล้วยกเว้น
เดือน
respecting the
ตัวมีนะใช่
มิถุนาเนี่ยฮะ
even the
แล้วก
อ๋อเต็มนะคือ
็
คือสิงคโปร์มันที่ที่ก็ไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารเท่า
คือเขาออกมารายงาน อืม
ไหร่
it's, it's something
ครับ
แต่ว่าเขาอาจจะ เป็นพวกแขก
that's designed to be quite
เป็นแขกบ้านแขกเมืองเข้าส่วนหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วก็พวก วี ไอ พี ส่วนหนึ่ง แล้วก็ประชาชนทั่วไปเข้าไปดูมันก็คงจะแน่นนะฮะเต็ม
อืม ครับ ก็เขาออกมารายงานไงความคืบหน้าเกี่ยวกับบัตรเนี่ยว่ารายการอื่นๆอ่าเช่นฟุตบอลบาสเกตบอลว่ายน้ำอะไรเนี่ย
ครับ อืมอืมอืม
ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
อ๋อ
ถือว่าคนให้ความสนใจเยอะในประเทศเขานะ
คือถ้าว่ายน้ำอะคนดูเยอะฟุตบอลคนดูเยอะ
อืม อืม
เอ่อ เทนนิสน่าจะมีคนดู วอลเลย์บอลเนี่ยแน่นแน่นอน
อืม
นะฮะ
ที่อีกเรื่องหนึ่งที่มันสำคัญขึ้นมาก็เพราะว่ามันเป็นวาระแห่งชาตินะว่า
ครับ
ประเทศเขาเนี่ยครบรอบห้าสิบปี
โอ
ทำให้คน้เนี่ยสนใจกีฬาในครั้งนี้มาก
ฉลองห้าสิบ ปีของสิงคโปร์
การพิธีเปิดพิธีปิดเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องนี้เข้ามาล้อ
อืม ก็ ก็ ก็คงจะต้องเป็น เป็น main หลักในในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ด้วยพิธีเปิดพิธีปิดอะไรต่างๆก็คงจะต้องมีสีสันของเรื่องการฉลองครบรอบห้าสิบปีของสิงคโปร์นะ
ครับผม ใช่ใช่ ใช่ คือเขาเคยรู้สึกเขาจะได้
นะ
เอ่อสละสิทธิ์ไปไหมเรื่องหลายปีที่แล้ว
เคยเคยเคยเขาจัด
ใช่ไหม
พวกนี้เขาจะติดจัดกีฬาอะไรต่างๆเขาอยู่เขาก็จะไม่ไม่ไม่จัดซีเกม
อ่า เหมือนเหมือนกับเขาว่าอยากจะมาให้ครบวงรอบนี้อีกทีเพื่อเขาจะจัดให้มันครบห้าสิบปีเป็นวาระอะไรเงี้ย
ให้พอดีอื ม ครับครับ
เออก็เป็นการวางแผนของเขานะฮะ
ฮะฮะ
นะส่วนเรื่อง กอล์ฟ กอล์ฟมี
ก๊อปปี้ฮะพวกอะไรเสื้อผ้าก๊อปปี้หรืออะไรฮะ
กีฬากอล์ฟ
กอล์ฟ อ๋อกอล์ฟนี่ก็คุณรังสฤษดิ์ลักษิตานนท์สิ
ครับผมก็เข้าไป
ส่งนักกีฬาเข้าไปแข่งขัน
เยี่ยม เยี่ยมชมการฝึกซ้อม
หวังว่าจะคว้าทั้งสี่เลย
อืม
มีทั้งเอ๊ะซีเกมนี่ทั้งสี่เหรียญหรือเปล่าไม่รู้นะ
ชายสี่คนเนี่ยที่ส่งไป
ไม่เพราะว่า มันจะมีทีมและบุคคล
ถูก
ชาย
สี่ทอง
ชายก็สองหญิงก็สองรวมเป็นสี่ทอง
อืมถูก ใช่
นะฮะ
ก็กวาดหมดอะ
หวังว่าคงจะกวาดหมดอะ
ก็ทีมชายเขาก็แชมป์เก่าอยู่แล้ว
อืมแต่ว่าเราถ้าคว้าทั้งสองเหรียญได้เลยเนี่ยเอ้ยคว้าทั้งสี่เหรียญได้เนี่ยโอ้โหหล่อเลยนะ
นะครับ อืม ครับผมเดี๋ยวจะไปเก็บตัวที่หัวหินนะครับ
ครับผม
ก็มีการปรึกษาทางด้านโปรโปรหมาย
อืม
โปรหมายประหยัดมากแสง
โปรหมายนะฮะ
นะฮะว่า
อืม
เอ๊สนามไหนเนี่ยที่มันจะใกล้เคียงกับสนามแข่งจริงมากที่สุด นะโปรหมายก็บอกมาเลยครับ Black Mountain
อืมครับผม ฮะ โอ้ Black Mountain เลยนะ
<laughs>
มันเป็นกาแฟหรือมันเป็นวิสกี้ฮะ
สนามกอล์ฟ
สนามกอล์ฟนะฮะอืม
นะครับ นะก็ไปเก็บตัวที่นั่น
คือมันมันใกล้ใกล้เคียงกับกับสนามที่จะใช้แข่งที่สิงคโปร์
ใช่
อ๋อ
เรื่องลมเรื่องหญ้า นะฮะ
กรีน
กรีนใช่
ย้อนหญ้าหญ้าย้อน
แคท แคดดี้
แคดดี้แคดดี้ไม่มีเลย
ไม่เกี่ยวต้องเอาไปเองใช่ไหม
เออคือคือ การ เขาเรียกว่าลายลายในการพัตต์เนี่ยบนกรีนเนี่ยมันสำคัญเหมือนกัน
อืม ครับ ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แล้วตีคือกอล์ฟเนี่ยเหมือนสนุกไงนะ
ทำไมครับ
มีวางตัวด้วยไง
อืม
นะฮะพอยิงแดงเสร็จมันต้องเล็งขามาวางไว้ตรงนี้เหมือนกันนะฮะตีกอล์ฟเนี่ยมันต้องตีวางแผนว่าต้องไปวางโค้งโน้น
อ่า ใช่ คิดเป็นช็อตๆไป
ตีเข้าไปขอบตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะหลบทรายหลบน้ำฮะ
อืม สุดท้าย โอ บี
สุดท้ายตกน้ำฮะอุตส่าห์ตีหลบไปหลบไปตรงโน้นไปตีนี้มันยังตีตกน้ำอีกครับนะฮะโอ้โหปวดหัวมาก
ไม่ตกน้ำก็ โอ บี สองอย่าง
นะฮะหรือก็ตกทรายฮะ
ไซส์ออก
จะตกทำไมนักหนาวะเนี่ยทรายเนี่ย
มันก็มีหน่อยเดียวมันตีหลบยากเลยกันนะ
บางทีลูกเนี่ยซื้อมาเป็นถุงเลยฮะ
ครับ
เกลี้ยงเลยฮะ วันเดียวหมดเลย
สุดท้ายแล้วไปซื้อไอ้ลูกมือสองอะมาใช้อะ
ก็ต้องไปซื้อที่เด็กไปดำน้ำแล้วมาขายเป็นพวงๆนะฮะอืม
อ่ะก็เป็นความคืบหน้าของซีเกมทั้งหมดนะครับที่ช่วงนี้ก็ต้องเขาเรียก
ครับผม
insight กันมาหน่อยนะใน Insight Thailand
อ่าเพราะมันใกล้จะแข่งขันเข้ามาทุกขณะอยู่แล้ว
ใช่ครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยไปดูมวยกัน
นะฮะ Action Boxing
มวยต่างประเทศ มวยในประเทศเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวมาเจอกัน
ครับผม
Action Boxing ครับ